สวัสดีครับและก็สำบายดีไปยัง เอฟ ซี ฝั่งลาวนะครับ วันนี้กับหมอพ่อพ่อครับ รถแซมเพิ่นว่า ทางดันทางไทยว่าซั่นโอ้โธ่ เพิ่นว่าคูโบต้าเฮ็ดได้อยู่บ่แบบนี้ แอล ห้าสิบ เพิ่นว่าเพิ่นได้ให้มาเบิ่งให้มาถ่ายเบิ่ง เฮ็ดนำบ่ได้แล้วเฮ็ดแนวใดอีก โอ้หนีกล้องขนาดนี้เลย เอิ้งพี่น้องพูนเอาวะ ฟังเสียงฟังเสียง ฝีมือ วันนี้ก็พามาเบิ่งงาน รถไถแชมป์เนาะเพิ่น คันแรกในเขตนี้บ่จักผมก็บ่แน่ใจคือกัน ผมบ่ค่อยเห็นรถรุ่นนี้ ว่า ฝีมือบ่ แห้งขนาดครับพี่น้อง ถึงจะเก่าแต่เก่าประสบการณ์เขาว่า กลับมาแล้วพี่น้องเบิ่ง ไงกุ๊บ อาด ฟาดเก่าได้เนี่ยมองเขามองบ่อแล้วครับ ลั่นทุ่งบ่พี่น้องว่าเสียงเนี่ย สุดยอด ฟังเสียงเอาครับ ไถไปพร้อมดันดินไปพร้อมเอ้ย มึงบ่ตายกับรถตายแล้ววะ ของแท้ดี ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ไปเลยก็บ่ทันเห็นจั่งใด
คัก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  เอิ้งถ้าเบิ่งเพิ่นไทยมาว่าสิ โอ้ ไถถือข้องเก่าบ่ล่ะ สามสูบเลยพี่น้อง รถสี่สูบอายได้แบบนี้ หวานใบหยิบสี่เลยพี่น้องหยิบสี่ หยิบสองยี่สิบเลี่ยงกันเลย ว่าฟังเสียงเอา อันนี้ซอบะเขือคืนนี่ยืนเฮ็ดอำตามอยู่นี่ฮ้อนหลายเสือว่าใส่ ซอบะเขือคืนว่าไปอยู่ผ้าให้เบิ่งรถแรงว่าซั่น ซอบะเขือคืนยังบ่กล้าว่าสิขับเลยครับย่านย่านรถ ว่าคักๆยังย่านรถเด้นี่ เจอของแท้ซอบะเขือคืนตื่นเว้ย แนมเห็นรถอยู่บ่พี่น้องพวก ไงกุ๊บ จากเพแลนเกียร์ใดเนาะสิแม่นห้ายหนึ่งคือ เนี่ยบ่เขาว่า เก่าแต่เก่าประสบการณ์ บ่ได้ตีว่ารถเก่าประสบการณ์มีเพิ่นว่า ว่าไถถอยหลังก็ได้เด้อพี่น้องเบิ่งเอาพู้น มันมีบ่บ้านเจ้า วางหางหลังลงแล้วก็ไถถอยมาเลย
หางเดียวงวกเลย
ผมก็กำลังพ้อคือกันแหละนี่ปะต๊ะ
หางเกิด
จังบักสังบาดนี่โอ้ยล้อเขินเลยบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้โอ้เอามือกดคันเร่ง ตีนหนึ่งเหยียบคันฟรีมือกดคันเร่งเอาปะต๊ะ คัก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  เนี่ย มีอีกบ่งานส่ำนี้ว่าซั่น ว้ามีจอดเปลี่ยนเกียร์อีก
เกียร์
อันนี้ห้าสองบ่มาจังซี่นี่โอบมา แรง คัก ว้าว ว้า เออดินบ่เห็นฝานเลยพี่น้อง บ้านเจ้าแรงแบบบ้านข่อยบ่ นี่ขนาดกี่ดินดากยังไงซ้ำนี่เพื่อดินทรายนี่บ่ บ่เห็นรถ
แจ้งวิทย์ว่าจอดเสียเว้ย
โอ้ คักคักคัก ว่าจอดเฮ็ดหยังอีกบาดนี่
ทางบ่ขึ้น
อะ
โอ้โหเขาได้แหงปัด
โซเฟอร์มาฮ้องโวยวายว่าบ่เข้าว่าซั่น อะบ่เข้าก็จอดไว้ห่างก่อน
ตกจะว่าไทยสิ
เออฝนตกจังมาไถ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ